เอาละครับ วันนี้มาพบกับ Game of Skate ระหว่างน้าดุยกับพี่เก่งนะครับ มา ไปอยู่กัน ใครเปิดครับ น้าดุยเปิดครับ ไปครับ frontside
ไปเลยแบ่งกัน
มาครับพี่เก่ง
นะแบ่งกันนะอย่าทะเลาะกันนะ ไม่ให้นี่ไม่ได้ให้ของใครนะให้เล่นด้วยกัน
Hard cab Nollie front pop มาโดย Nollie shove it
มันสูงไงลูก มันไม่ได้ street
มาพี่เก่ง
truck surf มันจะสูงกว่า street
F ตัวหนึ่ง switch frontside
เฮ้ย kickflip
Kickflip bar
จะตอบที่ hard flip แหละ
เฮ้ยสองตัว kickflip เฮ้ย fakie shove it มาครับ เปลี่ยนเซิร์ฟ จะงัดท่าอะไรออกมาเอ่ย
ตัวนี้มันจะเตี้ยหน่อย
backside มาครับพี่เก่ง
แต่อันนี้เป็น truck surf ก็จะเตี้ยหน่อย อ๋อเหรอ มารอ อยู่บ้านแล้ว ก็ปลาดามันบอกว่าเดี๋ยวบอกแม่ก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่า มารับ
เฮ้ย จะงัดท่าอะไรออกมาเอ่ยจับตาดู วี เปลี่ยนเซิร์ฟ fakie kickflip ไม่ลงจะเอาไม่ได้เลย pop shove it นาดุยมา ตัว S Nollie nose SK Front pop มาครับพี่เก่งมา SKA ครับโดยมาแล้ว fakie kickflip ไม่ลง มาไหล fakie ด้วยโอ้โห fakie big spin ไม่ลง fakie kickflip ไม่ลง fakie big spin โอ้ มาครับไหล fakie kickflip ลงแล้ว
อย่าลืมนะ เข้าบ้านดิ
ไม่ลงครับ SKAT เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยมันก็ต้องรู้จักคนเยอะดิวะ
แล้ว
แปลกเลย
ตอนแรกผมก็จะบอกนะว่าน้าดุยตบเลยตบเลย เฮ้ย พอพี่เก่งโดน วู้จอยเหล็กรอบนึง รอบสุดท้ายนะครับ โอกาสชี้เป็นชี้ตาย ไม่ลงนะครับและผู้ชนะก็คือDukDuiSKATER น้าดุยนั่นเอง เชิญทั้งสองจับมือครับโอ้โหเก่งมากครับสุดยอดมากเฮ้ยหวานหวานกันจังเลย กิมมี่หน่อย
เดรัวจิกกระดำละแวดะวุนเส้นสายฝน ติงขนอนงสกอกระติมโซบอกละห้องดักไตรไพร เดอจำปุบกนัดเชอประกับมุโนปรวง กระมร แสรกยุ่มปั๊มทมุดโจลทาเต็ดโมงเต็ดโมงเต็ดโมงและพังเงียแผลโดงถ้าไทยขมอยมิวงงถ้าบองเต็ดโมง